ในเมื่อ สามีของเขาไม่รับผิดชอบแบบเนี้ย ชื่อน่ะสงสารเขาจังเลย ทำไมผู้ชายถึงไม่รับผิดชอบแบบนี้ก็ไม่รู้ น่าเบื่อ
อ้าว
ทิพย์กราบขอบพระคุณคุณเปรมที่กรุณาทิพย์นะคะ ชาตินี้ทิพย์จะไม่มีทางลืมบุญคุณคุณเปรมเด็ดขาดค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเปรมช่วยทิพย์ ทิพย์จะใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างที่สุดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ มีอะไรที่มันพอช่วยๆกันได้ก็ช่วยๆกันไป
แต่ตอนนี้พี่เปรมกำลังเดือดร้อนทิพย์ พี่ว่า ทิพย์ควรจะไปพูดความจริงกับภรรยาของพี่เปรมซะ
ทิพย์ยินดีค่ะจะให้ทิพย์ทำยังไงก็ได้นะคะ
เออ ทิพย์ แล้วตอนนี้ทิพย์ฝากท้องหรือยังอะ จิตไม่ใช่ไม่ใช่เมียพี่เปรมเพียงแต่ว่าพี่เปรมเขาช่วยเหลือเอาไว้เพื่อมนุษยธรรม นะจิตช่วยอำนวยความสะดวกให้หน่อย
จิตไม่อยากจะเชื่อเลยนะทำไมคุณเปรมถึงทำอย่างนี้ฮะพัน
ใช่
ดูสิเมียตัวเองนี่นะออกจะแสนดีดีแสนดีขนาดเนี้ย แย่จริงเลยผู้ชาย
มัน อ้าวจะไปเหมารวมได้ไงล่ะมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะดีๆเขาก็มีเป็นตัวอย่างเขาก็มีให้กับสังคมนะมี
ไม่ต้องมาเข้าข้างตัวเองเลยนะพัน คอยดูนะถ้ามีผู้หญิงที่ไหนอุ้มท้องมาแล้วมาหาพันแบบนี้นะคอยดูนะพัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า เกิดว่าเขาไม่อุ้มมาหาพันแต่เขาอุ้มมาหาจิตจิตทำไง
อืมนี่แน่โทษยิ่งหนักเป็นสิบเท่าเลยประหารสถานเดียวด้วยไม่มีลดหย่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิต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 เออว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ เขาน่าสงสารนะจิต จิตลองคิดดูดีๆนะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะท้องด้วยนะงานก็ไม่มีทำรายได้ก็ไม่มี จิตลองคิดดูว่าหนทางในภายภาคหน้ามันลำบากแค่ไหน พี่เปรมก็ถึงได้ฝากไว้กับผมไง นะ
นั่นสิเนาะ เพื่อมนุษยธรรม
เพื่อมนุษยธรรม
ถ้าอย่างนั้นนะ พันต้องสัญญากับจิตก่อนนะว่าถ้าจิตช่วยฝากท้องเขาแล้วเนี่ย พันจะต้องพาเขาไปสารภาพกับคุณหญิง
ดูก่อนท่านผู้ทรงศีล บัดนี้ข้าได้นำเอาความจริงมาปรากฏแก่ท่าน สตรีนางนี้ สามารถบอกความจริงได้ทุกประการ พูดเลยไม่ต้องพูดกับพี่ก็ได้พูดแบบภาษาเราอะ
ค่ะ หนูชื่อทิพย์ค่ะ หนูจะมาบอกความจริงกับคุณผู้หญิงทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะมาขอโทษที่ทำให้ครอบครัวคุณผู้หญิงต้องเดือดร้อน คือความจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
แก้วตาตกใจหมด คุณผู้หญิงไม่ออกจากห้องพระเหรอ
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วมันไม่ชวนผู้หญิงไปกินข้าว นี่ใจคอเธอจะไม่ให้คุณผู้หญิงทานอะไรเลยหรือวะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแก้วตาเรียนคุณผู้หญิงแล้วนะคะ คุณผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วลงไปเองค่ะ
ไม่เป็นไรฉันไปตามเอง เป็นอะไรฉันไม่กอดเธอหรอกนะ
คือคือคุณผู้หญิงสั่งว่าห้ามใครเข้าไปเป็นอันขาดค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชาย
เฮ้ย เธออย่าพูดเป็นเล่นไปนะ ฉันกับคุณผู้หญิงนี่คุยกันรู้เรื่องหมดแล้วไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ฉันเข้าไปข้างในไป อะไรฉันบอกว่าฉันไม่กอดเธอไง
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ คือ แก้วตาเตือนคุณผู้ชายแล้วนะคะ เตือนแล้วจริงๆค่ะว่าอย่าเข้าไปเป็นอันขาด คุณผู้ชายรู้ไหมคะว่าคุณผู้หญิงทำอะไรอยู่
ทำอะไร
<laughs> ทำความสะอาดปืน
ปืน
ปืนค่ะ
ทำความสะอาดปืน อันที่จริงฉันควรจะนั่งอยู่ข้างล่าง อากาศก็เย็นสบาย เออไม่ควรจะมาอยู่ในแถวนี้ และเธอก็อีกคนหนึ่งสำคัญมากเลย ต้องไปอยู่เป็นเพื่อนฉัน เพราะดูจากพื้นที่แล้ว <laughs> บังได้ดีมากไปไปเป็นเพื่อนฉันแต่ไม่กอดฉันไม่กอดฉันให้เธอไปเป็นเพื่อนฉัน
พี่เปรมครับผมว่าไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ครู พี่เชื่อผมได้แค่ครูเพราะผมดูท่าทางเมียพี่เองเนี่ยเมียพี่ก็เข้าอกเข้าใจดีแล้วนี่ครับ
ก็ดูเหมือนดีนะก็กลับบ้านแล้ว แต่ดูเขาเฉยๆแล้วก็ไม่พูดอะไรด้วยเลย
อ้าว เขาไม่พูดก็ไม่ได้แสดงว่าเขาจะโกรธนี่ ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจและสบายอกสบายใจ ที่กลับไปที่ อ้าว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 ทำไมผมถึงฉลาดขนาดนี้เนี่ยพี่ซ่อนอะไรเอาไว้อ่าพี่มีหมก
อ่ะอ่ะถูกต้อง
อ่ะ
ต้องมีลูกห่อหมกแน่นอน แอบเอาผู้หญิงไปซ่อนไว้ใช่ไหมเปรมคายออกมาเดี๋ยวนี้โอนมาให้ฉันโอนมาให้ฉัน
โอนมาให้ผมด้วยพี่
นี่นี่ช่วงนี้ผมว่าต้องถอยหลังมาสักระยะหนึ่งก่อนครับ
กลัวอะไรวะลูกผู้ชายกลัวอะไร
ก็เด็กที่บ้านมันบอกเขาเริ่มเอาปืนออกมาขัดแล้วอ่ะ
อ่าน
ช่วยหน่อยดิ น่านะพันคิดว่าช่วยนี่ช่วยทิปเขาหน่อย
เฮ้ย
นี่ผู้หญิงท้องตัวคนเดียวตกงาน นึกว่าทำเพื่อมนุษยชาติเข้าใจไหมชาติหน้ามันเป็นบุญกุศลจะค้ำจุนนะจะเป็นบุญกุศลค้ำจุนทำให้เกิดมาชาติหน้าไม่ลำบาก
พูดแล้วขนลุกเลยว่ะใช่เฮ้ยพันเรื่องนี้นายต้องช่วยเปรมนะต้องนายเท่านั้น
ขนาดบอสยังไม่ไหว ระดับนี้ไม่ไหวก็เหลือนายคนเดียวนี่แหละ
อะไรเนี่ยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองกระดูกมาแขวนคออีกแบกหม้อก้นดำอีกโอ๊ย โอ๊ยเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าลองพี่เปรมแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหากับเมียอีกเมียจับได้นะเดี๋ยวมีปัญหาอีกผมขี้เกียจแก้ตัว ผมทำเพื่อมนุษยธรรม มนุษยชาติ
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาของมาให้ครับ คือพี่เปรมคงโทรบอกเลยใช่ไหมครับว่า ต่อไปนี้ผมจะมาคอยดูแลแทนพี่เปรม
ค่ะ ขอบคุณคุณพันสง่าอีกครั้งนะคะ ทิพย์เลยทำให้พวกคุณต้องเดือดร้อนกันไปหมดเลยอะค่ะ นี่ถ้าไม่มีพวกคุณทิพย์คงอดตายแน่ๆเลยอะค่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองมีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วย ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนละกันถ้ามีอะไรก็โทรมาละกันครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวก้อย
สวัสดีจ้ะทิพย์ สวัสดีค่ะ คุณเปรมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
ผม
นี่คุณพันสง่าที่ทิพย์เคยเล่าให้ก้อยฟังไงคะ
อ๋อ งั้นสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
แม้คุณนี่ใจดีจังเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะเพื่อนก็แย่แน่ๆเลย
เดี๋ยวทิพย์ไปเอาน้ำให้ ก้อยทานดีกว่าค่ะ
เออขอน้ำผมสักแก้วก็ดีเหมือนกันครับผมเจ็บคอโอ๊ยตายแล้วผมหน้ามืดจะเป็นลมขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับคุณทิพย์ครับ
เห็นไหม เห็นไหมผมว่าแล้วไงฝีมืออย่างคุณนี่สบายมากที่ขนาดผมโทรไปบอกทิพย์เขานะเขายังเกรงใจคุณเลย นี่รอให้เมียผมลืมลืมเรื่องเรื่องนี้ไปก่อนแล้วผมก็จะไม่รบกวนคุณแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมก็ไม่อยากว่าเดี๋ยวแฟนพี่ก็เอาปืนมาทำความสะอาดอีกรอบ
โอ้ยไม่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวไปทานข้าวกันถือว่าผมเลี้ยงเป็นการขอบคุณพี่เลี้ยงเป็นการขอบคุณแล้วกัน
ผมเกรงใจพี่จังเลยครับพี่ผมว่าพี่อย่าลำบากเลยดีกว่าเนี่ย ดูสิเนี่ยทิพย์เขาไม่สบายมากผมต้องไปเยี่ยมเขาหน่อยแล้วกันนะคือเป็นห่วงเพื่อนมนุษยชาติด้วยกันนะครับงั้นผมต้องขอตัวพี่ก่อนนะครับ
เฮ้ย โอ้โหเว้ย
ก้อยก็รู้จักแววว่าทิพย์ท้องแล้วก็ลำบาก แต่ใครๆก็ต้องช่วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ เผอิญว่าก้อยไม่ค่อยมีภาระอะไรมาก ช่วงนี้ก็เลยเข้ามาดูแลทิพย์ได้อืมก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับผมคือ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือว่า เรื่องของการช่วยเหลือของคุณทิพย์เนี่ยนะครับ คือว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูแลตั้งแต่แรกครับพี่เปรมก็ดูแลก่อนแล้วก็ผมก็มา ช่วยอาสาดูแลต่ออีกทีหนึ่ง
ทิพย์เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
อืม
เกรงใจจริงๆเลยเกรงใจคุณเปรมกับคุณพันธ์จังเลยค่ะ นี่ก็กะว่าคงจะไม่รบกวนคุณเปรมกับคุณพันธ์แล้ว ก็คิดว่าจะดูแลเพื่อนเองนะคะ
โทษโทษโทษตายตายอะไรเนี่ยนี่ใจคอจะเสือกใสเอ๊ะจะผลักใสไล่ส่งอะไรครับเนี่ยตาย
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ทิพย์กับก้อยค่ะเกรงใจค่ะ
ก้อยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมรู้สึกยินดีมาก แล้วยิ่งตอนนี้ ยิ่งมีความรู้สึกว่า ยินดีมากเป็นสองเท่าเลย <laughs> เออ คืออย่างนี้ คือผมกับพี่เปรมเนี่ยนะครับได้พูดคุยกันแล้วนะครับว่า เราทั้งสองคนเนี่ย เข้าใจและเห็นใจผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานภาพเช่นนี้ มันคงจะ ทุกข์แน่ๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ เราสองคนพอจะช่วยเหลือได้ผมก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับ <laughs> ยิ่งเห็นลูกผู้หญิงช่วยเหลือลูกผู้หญิงด้วยกันอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า ผม ยินดีมากๆเลย <laughs> ทานข้าวสิครับ โอ้ อืม ข้าวต้มนี่ จิตซื้อหรือทำเองจ้ะ
ทำเองสิคะพัน
อร่อยมาก
ยังไม่สะอาด
อืมอร่อยจริงๆ
เออ พันคะ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจิตจะไปงานเลี้ยงรุ่นหน่อยนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าจิตกะว่าจะไม่เอารถไปเองค่ะจิตขี้เกียจขับอ่ะเบื่อรถติดด้วยอ่ะพันไปส่งจิตหน่อยได้มา
พันว่าจิตต้องขับรถไปเองแล้วล่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากไปนะ คือ ที่บริษัทเราเนี่ยนะคือสั่งเครื่องจักรตัวใหม่เข้ามาในบริษัทเนี่ยซึ่งผมยังจะต้องเดินเครื่องทดสอบเครื่องจักรตัวนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะผมเป็นคนเซ็นรับนี่ใช่ไหม คือ มันต้องมันต้องตรวจดูอะไอ้เครื่องดูดดูดนมวัวไอ้ที่เสียบเข้าไปปุ๊บมันดูดนมวัวปิ๊ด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 น้ำนมไหลเลยอะต้องอยู่ต้องอยู่ไม่ได้ ขอโทษทีนะ
ว้าจริงเหรอคะ
อืม
จิตก็จะ หืมกะว่าจะสนุกสุดเหวี่ยงกับเพื่อนซะหน่อยอ่ะ
เสียดายเสียดายนี่เสียใจนะเนี่ยนี่เสียใจนะเนี่ยนี่จิตเข้าใจไหมเนี่ยถ้าไม่เข้าใจแล้วเสียใจนะ
เข้าใจก็ได้ค่ะ
จะรีบไปไหนของมันวะ ฮัลโหล พี่เป๋อผมเป็นมานานนะ เออเดี๋ยวค่อยพูดกัน เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมคุณนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน